สว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง อิมมูโนออนโคโลจี พระราชทานแก่คณาจารย์ บุคลากรทางการแพทย์ และนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังอาคารสำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง อิมมูโนออนโคโลจี พระราชทานแก่คณาจารย์ บุคลากรทางการแพทย์ และนักศึกษาชั้นปีที่สามของสำนักวิชาแพทยศาสตร์ สำนักวิชาทันตแพทยศาสตร์ สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ และพยาบาล โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นวันแรก ภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งเป็นการรักษามะเร็ง โดยใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยเอง ต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง ระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อให้กำจัดสิ่งแปลกปลอม คือเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกาย จัดเป็นแนวทางใหม่ และเป็นอีกทางเลือกในการรักษามะเร็งที่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อย และช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าการรักษาแบบเคมีบำบัดหรือการฉายรังสี โดยวันนี้ทรงแสดงปาฐกถาในหัวข้อระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็ง หรือ The Immune System and Cancer ซึ่งเป็นหัวข้อแรกในการปูพื้นฐานความรู้ ด้านระบบภูมิคุ้มกันที่มีการทำงานที่ซับซ้อน แบ่งเป็นสองแบบ คือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิด และภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลัง ที่ประสานการทำงานร่วมกัน สามารถแยกความแตกต่างระหว่างเซลล์ปกติกับเซลล์ผิดปกติได้โดยภูมิคุ้มกันแต่กำเนิดจะมีเซลล์ต่างๆ เป็นองค์ประกอบ ที่เกิดการตอบสนองในลักษณะภูมิคุ้มกันทั่วไป จะจำแนกคุณลักษณะในระดับโมเลกุล บนผิวเซลล์ของเซลล์แปลกปลอม หรือเซลล์ผิดปกติ โดยไม่ต้องมีการสัมผัสสิ่งเหล่านั้นมาก่อน และจะส่งสัญญาณไปยังเซลล์อื่นๆ ของระบบภูมิคุ้มกันให้กำจัดเซลล์แปลกปลอมออกไปอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้หากภูมิคุ้มกันแต่กำเนิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ จะมีการใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้น ซึ่งพัฒนามาจากการจดจำการสัมผัสเซลล์แปลกปลอม แล้วทำให้เกิดการตอบสนองกับเซลล์ที่ผิดปกติอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้แอนติเจนของเซลล์มะเร็งที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน สามารถเป็นตัวบ่งชี้มะเร็ง เพื่อใช้ในการวินิจฉัยโรค และนำมาใช้เป็นเป้าหมายในการรักษาได้